สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้กับอยู่เกม eFootball และที่เราเห็นนั่นคือ MSN นะครับหรือ Messi Suarez Neymar ทุกคนโอ้โหและอะไรอะ ได้สุ่ม มิลานกับใครอะ บาซ่าเหรอโอ้โหโหโหอะไรเนี่ยเต็มเลยอะ คนดูดิแจกหนักนะ Guide the Goal Campaign นะฮะคืออะไรเอ่ย ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูวันนี้ว่าไหม นี่ไง มีกิจกรรมมาใหม่นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่กันบ้างนะโอ้โหละเซิร์ฟ ตายแล้ว โอเคผมจะตัดให้เป็นช่วงๆนะเวลาเซิร์ฟแบบ ไอเนี่ย นี่นะครับทุกคนมีมาใหม่สองกิจกรรมนะ เป็น เอฟ ซี บาร์เซโลนาครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะ โอ้ดูดิ มีอะไรเต็มเลยอ่ะแปลว่ามีตัวแจกเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างแล้วก็นี่ครับเป็น อันนี้เป็นอีเวนต์นะได้ทองแล้วก็ มิลานเนาะใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ได้สุ่มบาร์เซโลนาอีกอะทุกคน เฮ้ยมัน บ้านะ เดี๋ยวผมมาบอกนะมี quest แล้วบ้างนะอันแรกนะครับ คือ ขอภายในเสียงนะครับ เคลียร์ quest ทุกอันก่อนเนาะเนี่ยเคลียร์ให้หมดนะฮะ อันแรกนะฮะเป็น login เกมให้ครบเจ็ดวันนะฮะอันที่สองคือเคลียร์ quest ให้ครบสองอย่างนะครับ อันที่สามเป็น login เกมให้ครบสี่วันนะฮะ แล้วก็อันที่สี่นะครับเป็นชนะกับบอทนะหนึ่งตานะ แล้วก็อันที่ห้าเป็น ยิงในโหมด พี วี พี ครับคือเล่นกับคนนั่นเองนะฮะ แล้วก็อันที่สามครับชนะแมตช์โดยการเจอ เอ ไอ นะฮะ โดยการมีนักเตะบาร์ซ่านะครับสามคนนะหนึ่งตานะ แล้วก็อันนี้นะครับ ชนะแมตช์ โดยการมีนักเตะบาร์เซโลนาสามคนขึ้นไปนะฮะ ใน พี วี พี แมตช์นะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะจะเป็น ใช้นักเตะ เอ ซี มิลานครับสู้กับแมตช์นะครับโดยเอ้ยสู้กับแมตช์อะไรสู้กับ เอ ไอ นะฮะ โดยมีนักเตะ เอ ซี มิลานสามคนนะครับแล้วเหมือนกันเลยก็คือ เล่นกับคนนะฮะโดยมีนักเตะ เอ ซี มิลานทั้งหมดสามคนนะครับไปไปดูกันต่อ แล้วก็อันนี้นะ จะเป็นยิงโดยนักเตะบาร์ซ่านะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ บาร์ซ่า โอ้ยิงโดยนักเตะบาร์ซ่านะครับเจอกับบอทสองตาเนาะ ไม่ใช่ อ่าใช่ละ อันนี้ยิงเท่าไหร่อ่ะ สิบสองลูก อันนี้ยิงสิบสองลูกนะ แล้วก็อันนี้ยิงห้าลูก อืม ห้าลูก อันนี้เล่นนักเตะ เจอกับบอทนะเล่นนักเตะบาร์ซ่าครับ ทั้งหมดต้องมีทั้งหมด ห้าคนนะ คือถ้าทำ quest เดียวคือต้องมีห้าคนนะครับ แล้วเล่นทั้งหมดน่าจะห้าตานะอ่าถ้าผม ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ทั้งหมดห้าตา ก็ดูต่อมีอะไรบ้างนะ อ่าเซิร์ฟน่าจะหมุนอีกว่าไม่หมุนแล้วนะโอเค โอ้นี่ไง มีแพ็คใหม่มานะ ไม่ใช่แพ็คอะแจกเหรอ อุ้ย แจกนักเตะบาร์ซ่าทุกคน เวอร์ทุกคน ไหนวะ อยู่ไหนอะเอา เอาหลอกอายบอนี่ ไม่ใช่นะ อ๋อ ผมคิดว่าจะต้องมาเล่น quest ก่อนนะ แต่เท่าที่ดูอ่ะ จะเป็นตัวเก่าเนี่ยควรจะเป็น เดี๋ยวผมมาให้ดูเดี๋ยวก่อน แต่ขอดูแพ็คบาร์ซ่าก่อน หุยอะไรอะโลโก้เหรอ อ๋อ โลโก้เฉยๆ ยังไม่มีอะไรคิหรือว่าอะไรตกใจตกใจ อ่ะแต่ว่ามีแพ็คบาร์เซโลนามานะครับ นี่ครับดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ เริ่มมาจากโค้ชเลยนะฮันซี่ฟิกนะฮะ แล้วก็กองหน้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะฮะ เซนเตอร์แบ็กเป็นอินาอินิโกมาติเนสครับ แบ็คขวาเป็นลาฟินยานะครับ เอาผมให้ดูเป็นสไตล์เนาะ นี่นะ เลวานเป็น goal puncher นะครับ ไม่มี boost นะทุกคน โอเคนี่นะ แล้วก็อินาโกมาติเนสน่าจะเป็นบิวอัพไป อ่า แล้วผมเดาถูกนะ เดาล้วนลาฟินยานี่เนี่ยจะ prolific winger ไหมหรือ creative เอาเป็น prolific นะฮะ กุนเด้น่าเป็น full back นะ อืม defensive full back แล้วผมว่า ถ้ามา defensive เนี่ยคืออะไรรู้ทุกคน ผมว่ายืน ซี บี ได้ แล้วโหดด้วย นี่ฮะ ดานิโอโมนะฮะ hole player นะทุกคน อินากี้เพน่านะฮะ attacking goalkeeper นะ โอ้ เป็นโกตัวใหม่ปะ นี่มันมีเชฟนี่ใช่ไหมอีกคนหนึ่งอะแล้วก็นี่ครับเปดี้ครับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ โก เอ้ย กองกลางธรรมชาติครับ โอเชสเตเตอร์นะฮะ นี่อาเลจานโดบาเดนะฮะ นี่ฮะ attacking fullback นะฮะ เอ้ย โอ้โห ตกใจนึกว่าเปาคูบาซี่ ผมโคตรอยากได้เลยอาจจะเป็น อะไรอะปาบาตอเล่นะครับ โอ้ยูยี่สิบเอ็ดนี่ก็โอเค creative playmaker นะคนนี้ แล้วก็เฟอร์รานตอเรนนะฮะ prolific wing อ๋อ roaming flank โอเคมาด้านนี้มา roaming flank นะทุกคน แล้วก็เป็นอีริกกาเซียนะฮะ โอ้ คนนี้ยืนได้สามตำแหน่งนะ มี ดี เอ็ม นะฮะ แล้วก็ ซี บี แล้วก็ อาร์ บี นะ โอ้ น่าสนใจนะฮะ แล้วก็ฮันซี่ฟีครับโค้ชเป็นต่อบอลนะ ติกิตาก้าหรือเปล่าอย่างนี้ boost ให้กับการส่งแล้วก็การวิ่งนะฮะ โอ้ น่าสนใจ แล้วก็ boost อี พี ให้กับ Star Player เอานะพวกดาวรุ่งเนาะ มีประมาณนี้นะ แพ็คนี้พันห้าร้อยทองนะครับ ใครอยากได้ไปจัด อ่ะเรามามาดู ผมต้องให้ดูก่อนไหมอ่านี่ แพ็คนี้นะทุกคน บอกเลยใครแฟนบาซ่านะ อย่าพลาด คุณดูมาดูก่อนเลย นี่ฮะเลียเนลเมสซี่ครับ ตอนช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด นะ นี่ เราเป็นปีกขวานะ Prolific Winger นะ ดู stat โอ้เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ คุณดูค่า balance ดิ แต่ว่า อุ้ยความบาง อุ้ย แต่ว่าร่างกายดูแข็งแรงขึ้นนะ เป็นเจ็ดสิบนะ ผมว่าน่าจะน่าเล่นอยู่ Magical นะ Booster นะ เป็นอะไรอะ บวก การบุกเหรอ แล้วก็ dribbling นะ การครองบอลแล้วก็ speed ต้นนะ โอ้ เอาเรื่องนะ บวกสี่ด้วยนะเนี้ย บอกเลยนะว่า มีบิด curler นะทุกคน มีบิดนะฮะ เมสซี่มีบิดนะ เนย์มาร์ล่ะ เนย์มาร์ prolific winger นะฮะทุกคน นี่เลยครับทางตามนี้นะ เป็น agility นะฮะ บวกให้กับ speed speed ต้น balance กับ stamina นะฮะ เอ้ายังไม่ดู skill เลย มีบิดป่ะเนี่ย ไม่มีนะ แต่เมสซี่มีบิดนะทุกคน แล้วก็ซัวเรสนะฮะ อายุ ยี่สิบแปด เนาะ Goal Puncher นะทุกคน นี่นะ skill เอ้ยค่าพลังตามนี้เลย ยิ่งช้าไม่ช้านะ โอเคนะ ไป up อีกอะ Striker Instinct นะฮะ เป็นการบุกนะฮะ บอลการคุมบอล finish แล้วก็ speed ต้นนะฮะ Long range curler bullet header มี bullet header ทุกคน ไอ้ท่าโมงของโดอ่ะ ไอเอ้ยเราก็เนย์มาร์จะมีแบบ momentum dribbling ไหม ใช่ไหม มีไหม ไม่มีนะ โอ้แบบว่าสุดยอดอ่ะโห ผมบอกเลยว่าใครแฟนสามคนนี้จัดนะ แล้วก็มี ตัว feature เป็น M Mark Ter Stegen นะฮะ แล้วก็เซอร์จิโอบุสเกตนะฮะ ไปเร็วนะ จอร์ดี้อาราบานะ เหมือนจะเป็น ตำนานของ บาซ่าปะเนี่ยเซอร์จีโรเบโตนี่ก็ใช่เนี่ย มีไหม น่ามีนะนะ เคมีเอาเนี่ยอยู่นี่ นี่นะมี ไอเจอราดกัมโบรอ่ะคนนี้ไม่รู้จักนะ ขอขอยอมรับเลย ว่ามีอะไรเอลฮันดาริโอ้โห ชื่อแต่ละคน เปโด อันถ้าใครแฟนบาร์ซ่ามาบอกเลยว่าเป็นใครกันผมผมไม่รู้จักนะ ผมไม่ได้ตามนะฮะ โอเคแล้วก็จะมีเนี่ยตัวแจกนะทุกคน เอ้ยอ่ะมันจบไปที่อย่างเนาะ แล้วก็ตู้นี้เนาะเจลีกนะขอขอข้ามไม่พูดถึงว่าเคยมีเจลีกเพราะคนส่วนใหญ่ไม่น่าจะเล่นนะฮะ มามาดูตู้ พี โอ ที ดับเบิลยู กันเลย เป็นของทีมชาตินะฮะ นำมาโดยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะ น่าจะ goal puncher เหมือนเดิมชายคนนี้ Fox in the box โอเค ไม่ใช่นะ โอ้แล้วดูค่าพลังนะทุกคน finish เก้าสิบเอ็ด โอ้โห เวลา speed โอ้ผมว่าเกินเก้าสิบนะเนี่ย speed น่ะ มาดูคนต่อไปฮะจูดเบลลิงแฮมนะฮะ มี boost ให้นะ Creative Playmaker ครับ boost เป็น passing นะฮะ โอเค แล้วก็เป็นออนโตนิโอลูดิเกอร์นะครับ จากเรอัลมาดริดโอ้สองคนแล้วนะมาดริด นะ เอา playstyle เป็น build up ไอ้ทุกคนแปลกๆปกติเขาต้องเล่นในนี่นะ อะไรนะ Destroyer นะ เออ แล้วก็นี่ฮะอเล็กซานเดอร์อีซักนะฮะ จากนิวคาสเซิลนะ คนนี้เป็น goal puncher นะฮะ มี boost เออเดี๋ยวให้ดู boost เทคนิคนะ เพิ่มการเลี้ยงเหรอ มันก็ได้มั้ง ก็นี่ครับ ซี อาร์ เซเว่น ฮะ โอ้โห จักรยานอากาศนะ Flying forward โอ้ ผมเล่นยากอะโดถ้า playstyle เนี่ยนะ เพราะเขาวิ่งช้า ถ้าลงมาเชื่อมบอลไหวหรอ เออ อันนี้แกงโดหรือเปล่านะ แล้วก็ skill ก็ตามนี้เลยนะ ก็จอห์นแม็กกินนะฮะ จากแอสตันวิลล่านะครับ box to box เนาะสีอ่าไม่มี boost โอเค มี super sub นะคนนี้ ก็นี่ครับแดนเซลดัมฟี่นะฮะ คนนี้จาก อินเตอร์มิลานนะฮะ attacking full back นะ แบ็คขวา อยู่ตามนี้เลย แล้วก็เป็นอโยเซ่เปเรสจากทีมอะไรเนี่ยไอ้ผมไม่ใจลีกสเปนนะ goal puncher นะฮะ มี boost ไหม ไม่มีนะ เอ๊ะ ใครมี boost อีกคนอ่ะ อ๋อนี่อาจารย์ละลูคัส ดินี่เหรอ ทีมชาติฝรั่งเศสนะแอสตันวิลล่านะทุกคน attacking full back นะ โอ้เพิ่มฟรีคิกเขาฟรีคิกเข้าเหรอ ถ้าดูจากรูปก็น่าใช่นะ ก็นี่ครับหลุยส์ปาลมานะฮะ ไอ้ทีนี้ผมลืมเนี่ย คือผมจะพูดหลายรอบเออผมลืมแต่แต่ว่า ประเทศอะไรเนี่ย ขออภัยนะไม่รู้จักเขาได้มีประเทศบอกไป เอ่ออ๋อเนี่ยทีมเซลติก ทีมฮอนโดราเหรอ hole player นะทุกคน ยืนกลางรุกได้นะ ก็น่าสนใจเอามี super sub นะฮะคนนี้ แล้วก็อีกคนครับจากบาเยิร์นนะ โอ้ คนนี้ผมผมไม่รู้จักนะ แดเนียลเปเรสเหรอ แฟนบาเยิร์นผมได้ไปอีกแน่เลยบาเยิร์นเนี่ย Defensive Goalkeeper นะทุกคน กิวตามนี้เลย แล้วเราไปดูของแจกกัน ไป ไปให้ไวให้ว่องนะ วันนี้อัปเดตมาเยอะมาก มาของแจก น่าจะนี้ไหม นี่ไง เป็นแอนซูฟาตินะโกใครอะ มองไม่เห็นอะ มาดูได้ตรงไหนอะ อ๋อแล้วนี่คุณ มีแจก ผมหวังว่าคง ไม่ใช่นะ แพทริกไคเวิร์ดนะริวาโด แล้วก็ จาวิสซาวิโอล่านะ ซาวิโอล่าโอ้ชื่อเหมือนเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยคุณ เนี่ยเดี๋ยวผมไปลองเล่นมาให้นะ โอเคเดี๋ยวผมไปลองเล่นมาให้ละจะมาให้ดูนะทุกคน มาครับทุกคนผมไปเล่นมาละเดี๋ยวผมไปรับของก่อน อ๋อก็เล่นมาแค่ตาเดียวนะก็แบบแค่อยากรู้ว่ามันรับยังไงอย่าบอกว่าเซิร์ฟหมุนอีกแล้วนั่นไงก็เดี๋ยวต <laughs> อนมันได้นะแล้วนะผมรับของก่อน อืมอย่าหมุนโอเคคุณผม ถึงตอนจะสุ่มอะไรแล้วกันมาครับทุกคนเออเมื่อกี้ผมไปรับตัวมาผมเพิ่งเห็นว่าเขามีแจกตัวด้วยนะ เป็นเซอร์จิโอบุสเกตนะฮะ กับจอร์ดี้อาราบาเนาะสำหรับเขาเคยเป็นตำนานบาร์ซ่านะสองคนนี้ผมรู้เพราะว่าเคยแจกไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะ แล้วคุณดู มันเอาทองมายั่วอะไรเงี้ย นะครับ มันเอาแพ็คบาร์ซ่ามาพอ มันเอาแพ็คทองเข้ามาด้วยทุกคน บอกเลยว่า มันยั่วทุกคนต้องเติมนะผมไม่เติมนะเพราะผมไม่ชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ติดตามนะเออประมาณนี้เนาะแล้วนี่ครับ เหรียญชมพูมีใครให้แลกเอ่ยปาคูบาซี่ปะ ไม่ใช่อ่ะเขาคือเฮกสเตอร์ฟอร์ดนะฮะ อายุสิบแปดโอเคเดี๋ยวโดนผมแน่ตัวนี้ผมจัดนะฮะ แฟนบาซ่าว่าไง เอาผมจัดนะผมแฟนแมนยูผมยังจัดเลยผมชอบมากเลยพวกเด็กอายุน้อยๆเนาะอ่ะผมไป มานี่มาแล้วไปดูสักทีเถอะว่ามันมีอะไรเนาะ อ่าอันไหนดี อยู่ไหนเนาะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห พี่ชาย ร้อยยี่สิบห้ารอบ กูจะได้ไหมล่ะ โอ้โห ร้อยยี่สิบห้ารอบ จะสูบยังไงให้ออกวะเพื่อน อ๋อโอเคอันนี้ผมไม่หวังเนาะดูนี้ดีกว่า นี่ฮะ ปาวิกเตอร์มาร์คคาซาโดนะฮะแอนซูฟาติ อิลิกาเซียนะ โอ้น่าสนใจทุกตัวเลยอะ แล้วคือไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำกับเอ๊ะอิลิกาเซีย คนไหนเนี่ย เอ้ยใช่ป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่มั้ง ไม่ไม่ใช่คนที่ยืนเซนเตอร์ป่ะอันเหลือเอาฮาเนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจนะ หน้าตาคล้ายอยู่นะผมว่ามีสิทธิ์นะเนี่ย อ๋อน่าใช่ละ น่าจะเหมือนของไออะไรนะ ไอ อาร์เซนอลน่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม แอนซูฟาติยืนกองหน้าเนี่ยโอเคน่าใช่แล้วน่าเหมือนกันนะ โอ้มาคาซาโดแต่ผมดูทรงอะนะแล้วก็น่าจะอัพไม่ได้เหมือน ทางนั้นน่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมไปอัพให้ดูเล่นๆแล้วกันเนาะ ก็จะมี interception นะทุกคน เอ๊ะอาจจะต้องต้องลองสุ่มมาก่อนเนาะ อ่าโอเคผมลองสุ่มแต่ว่าค่าพลังเขาน้อยแล้วเนี่ย อ่ะผมลองอ่ะสักตัว แตวเตวเตวเตวแตวเป็นใครอะทุกคน เปาวิกเตอร์นะฮะโอ้โหหน้ายังมีการ์ตูนอยู่เลย ใจร้ายมาก เขาที่นี่เขาเล่นตำแหน่งอะไรอะ ทุกคนรู้ไหมเดี๋ยวผมไปดูเอาเองกันนะ โอเคต่อ ใครก็ได้มาเถอะ มาคาซาโดแบบผมชอบนะชื่อเนี่ยโคตรเท่เลยก็เลยให้อีกาเซียยีนโกมาให้ผมไงอืม จะบ้า แล้วว่ามิลานก็คงจะเหมือนกัน ถั่วต้ม มิลานจะเป็น โฟฟาน่านะอาอาราอับราฮัม โทมาริอันนี้ฟูลิฟิกฟูลิซิต นี่ผมไม่ค่อยผมไม่ได้อะไรกับทีมนี้นะไม่ไม่ได้ติดตามอะไรเลยอ่านอ่านชื่อของไทยนะแต่คนนี้ย้ายจากเชลซีผมจำได้ โอเคทุกคนคือ ไม่ใช่แจกนะแต่เป็นสุ่มก็แจกแหละแต่ก็สุ่มอ่ะ คือดวงใครดีก็ได้อ่ะแล้วคือเมื่อก่อนก็แค่ห้าสิบ แม่งล่อร้อยยี่สิบห้า ทุกคน คือทำไมอ้ายใจร้ายกับเฮาขนาดนี้พี่โคเอ้ย ตั้งแต่ด็อกบาร์แล้วนะ ก็คือจะได้ประมาณกี่อันนะ โอ้โหหกรอบอะทุกคนคือใครดวงมีก็มีเลยอะไม่มีก็จบนะทุกคน ก็วันนี้ขอตัวลาแค่นี้ว่าโหเจ็บใจเลยเห็น epic โอ้ยมันมันไม่ได้แจกมันให้สุ่มโอเคก็ไปแล้วทุกคนเจอกันนะเดี๋ยวผมไปลงคลิปให้ทุกคนดูแล้วไปจู้บ๊ายบายจุ๊มว่ะ